เมื่อปี 61 เคยมาดึงข้างบนตรงนี้ไปทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ขอโทษนะครับหันไปหน่อยนะ เนี่ยก็เรียบร้อยดี นะริ้วรอยอะไรไม่มี แล้วก็ผ่านไป7 ปีเนี่ยก็ยังสภาพหน้ายังดีอยู่เลยนะเอามือดึงตรงนี้เนี่ยยังดี อยู่เลยไม่ต้องดึงอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่มันทนมากเลยนะเนี่ย เนาะเพราะฉะนั้นการที่ทำล็อกตาไว้เนี่ยตาก็ยังชี้อยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นงาน SMAS Lock คือเวลาเราทำ Face Lock เราใช้ระบบล็อกคือเย็บอะเย็บแต่เย็บไปที่ SMAS แต่ว่า SMAS ไม่ใช่เย็บได้ตรงไหนก็ได้นะเรามีจุดที่มันเป็นจุดแข็งแรงที่สุดอะซึ่งอันนี้เป็นความลับในการที่ธีรพรจะเลือกจุดว่าเย็บกับ SMAS ตรงไหนซึ่งที่อื่นจะไม่ทราบก็จะต้องไปทำ deep plane ลงไปลึกๆไปล็อกกันแบบตะลุมบอลเลยหน้ามันจะบวมแต่ถ้ารู้ว่าจุดไหนมันแข็งแรงที่สุดอันนี้มันเกิดจาก experience เกิดจากข้อสังเกตเกิดจากการทดสอบทดลองแล้วก็ล็อกไปตรงจุดที่มันแน่นที่สุดมันจะอยู่ยาวอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขออนุญาตพี่เอาไว้อธิบายคนไข้ที่เขาสงสัยว่า face lock มันต่างกว่า facelift อย่างไร